ในตอนนี้กล่าวถึงนางปฏาจาราสาวสีมีความสุขสบายดีอยู่บนปราสาทสาโอวาทของบิดาบอกให้ลงไปหาอย่างเร็วพลันอะไรกันหนอบิดาเรียกตัวข้าเป็นครั้งสองจึงรีบเร่งสวมข้องสร้อยสังวานไม่ช้านานถึงบิดาคุณพ่อขาเรียกฉันมามีเรื่องไร ท่านจะใช่ ดิฉันหรือพ่อนั้นมีเรื่องใดจงพูดไปให้ฉันฟังคุณพ่อเอิญลูกมาด้วยเหตุหรือว่าจิตอันใดเนาะค่ะคุณพ่อชี้แจงแถลงมาดู
คือจังสีดอกลูกลา
จังใดค่ะคุณพ่อ
คือว่ามีผู้อยากยับสวนหม่อนมาซ่อนสวนมีผู้อยากยับสวนหมักมีมาซ่อนบักขนุนสะได้ลูกคำคือว่ามีเศรษฐีต่างบ้านต่างเมืองเขาสิมาขอเจ้าแต่งงานเจ้าสิมีผัวซ้อนนอนนำเป็นครูพ่อแม่รับปากเพิ่นไว้เขาสิให้ตั้ง800,000พุทธลูกหลาแต่ว่าเพิ่นมามัดจำไว้มื้อเช้าพ่อกับแม่ตกลงไว้ เพิ่นมัดจำไว้400,000เสนลูกหลาเจ้าสิว่าจังใด
บัดนี้ การละยาหน่อยปัตตานังได้ฟังผา โบจากปากหากได้ เบาลดอุกเอาอังโอลา คนมากันบอกเคยได้เห็นหน้าสิให้เอาจังใดน้อ พอเวลาเพิ่นมาขอ คือบ่บอกให้โลกโหดสดเป็นไห้ โพกระดาน ตอนนี้เป็นสิ่งให้กะทองให้ลูกขอใส่ไล่ขาด พอจัดการเอาเองกะส่วนหลงไล่บาคนทั้งหลายเพิ่นไข่ค่า หากำไร วิธี พ่อกับแม่พัดตาตื่นตกราคาคาให้ หาไรได้จากโลกสาว ข้าวนี่งัวบ่กินหญ้าเป็นสีคมกะเขาหักมาบ่หมายชิงชัยใส่บังเหียนทองคำแล้ว แมวบ่กินป่าย่างแสนสิตีกะตายเปล่า พักกะเดาคมจังนอง หรือสิยองบารดวานนักลูกนี่ขอคัดค้านทางสิเอานั้นยากยิ่งคนที่รักกันจริงต้องได้จ่าปากเว้า คุยด้วยจังสิ ลูกบ่ขอรับ ว่าสิอวยตามใจน้ำพองไหลลงชี ลาดใส่นนบ่มีใด พอเข็นใจปตาบาง นางเป็นสาวเต็มหู ผู้ที่หักบ่ได้สอนจังใดแล้วให้คิดดู กบในหูมันยังซ่อนซ้อนกับปูไปตามชาติกบเขียดมีบ่แพ้ มันยังซ่อนห่วมกับโป ขันเม็นพอทราบหัวใจโลกคงเห็นคักคงสิสงสารหลายทุเรศแหงน้ำตาย้อย ลูกบ่ลงลอยด้วยสิตบตีกะแล้ว แต่ นางสิขอเลือนพ่อนางสิขอเลือนแม่เพียงเธอเดียวโทษนี่กูนะบางอย่าเดือดดาล ลูกขอเป็นฝ่ายค้าน เจิญกระต่ายขาเดียว รัฐบาลสิแข็งแรง กาสั่งตามสิขอคาน เสกให้จานกลายเป็นถ้วยตั้ง บ่มีทาง ยาสิอานจานเก้าว่าจานเสกให้เป็นถ้วยตั้งจังไหนหนอให้พอตรอง กองกัดยังว่ากลองสิ่งให้กลายเป็นของเทศทำนอง พอจะกล่าว เดี๋ยวนี้นางเป็นสาวนางมีสิทธิ์สิเลือกคู่เองได้ดังประสงค์ ได้สิตกลงได้ตัดสินใจบ่ทันถูกลูกขอบอกพ่อไว้ว่าเพียงนี้ว่าบ่เอา พ่อหาเฮาใส่หัวแล้วบัดยามเก่าสิใช่ลูกมันก็บ่ถือขีดเข้าโบราณเฒ่าเพิ่นกล่าวจา ขอกูนะลูกสาวลาอย่าบีทา เหยียบยำอีโพ ขอบอกอีกเพียงคำลูกบ่เอาพออย่าเบาให้เศร้าถอนงดสา ถ้าหากลูกมักมาเม่นสิมีคนห้ามก็ตามใจ แต่สิว่าแม่นมักมาก็เอามา ไผสิว่าชั่วช้าก็ตามถอนลูกบ่ถือ ขอย่อมือ เมื่อเสียนกล่าว ลูกบ่เอาดอก รอไปอีกก่อนถอดนอกขั้นโลกมากะจังเอาขั้นโลกเศร้า พออย่าหายอย่าหาย ให้ขอไว้ ก่อนพอ